สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรดา ช่างเพียรค่ะ จะมานำเสนอใน EP ที่ 25/26 เรื่องความหลากหลาย เพียงอย่างเดียวไม่เพียง พอค่ะ โอกาสที่จะมองเห็นความท้าทายที่มองไม่เห็นนะคะ หากมองย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นปี 2563 มีประเด็นที่สำคัญได้รับความสนใจเทียบเคียงกับโรคระบาดของโควิด-19 นะคะ โดยสังเกตได้จากการออกมาเคลื่อนไหวของเกือบทุกกลุ่มในสังคม ภาคธุรกิจก็หนีไม่พ้นกระทบเหล่านี้ค่ะ ทำให้ภาคธุรกิจเกิดความส่งเสริมความหลากหลายการอยู่ร่วมกันทั้งในแง่ของบริหารจัดการองค์กร การบริหารทรัพยากรบุคคล และการพัฒนาความยั่งยืนขององค์กร ด้วยบริบททางสังคมที่เปลี่ยนไป ส่งผลให้องค์กรต้องตีความเกี่ยวกับความหลากหลายให้ควบคุมความแตกต่างในทุกแง่ทุกมุม อาทิเช่น เพศ สีผิว อายุ วัฒนธรรม หรือแม้แต่ความแตกต่างในด้านของความคิดและวิธีคิด นะคะ แรงผลักดันนะคะ ประเด็นแรกก็คือช่วยให้องค์กรสามารถดึงดูดผู้ที่มีความสามารถสูง หากองค์กรส่งเสริมอย่างควบคุมทุกกลุ่มแล้ว อาจจะดึงดูดบุคคลจากกลุ่มที่องค์กรไม่เคยนึกถึงมาก่อน และช่วยให้ดึงดูดความสามารถของคนในองค์กรได้นานขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มคนของรุ่นใหม่ที่จะทำให้การทำงานในองค์กรมีเป้าประสงค์ที่ชัดเจน และสร้างคุณค่าแก่ชุมชนและสังคมในภาพรวม โดยส่งเสริมช่วยเพิ่มแรงบันดาลใจ และอาจช่วยเติมเต็มความพึงพอใจในการทำงานให้กับพนักงานอีกด้วยนะคะ ส่วนประเด็นที่ 2 คือช่วยให้องค์กรมีกระบวนการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ความหลากหลายของบุคคลทำให้เข้าใจถึงพลวัตธุรกิจความเป็นไปในสังคมที่หลากหลายขึ้น องค์กรที่มีบุคลากรหลากหลายถึงมักจะปรับตัวได้อย่างรวดเร็วและรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ยังส่งเสริมควบคุมไปกับการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของพนักงานอย่างทั่ว ถึงค่ะ ประการที่ 3 นะคะ จะสร้างบรรยากาศที่เอื้อให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ องค์กรเข้าถึงลูกค้าและผู้บริโภคได้อย่างลึกซึ้ง รวมถึงการเข้าใจโน้มน้าวการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการบริหารในวงกว้างที่ดีขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานขององค์กรสามารถพัฒนานวัตกรรมสินค้าและบริการใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการเหล่านั้น นอกจากนี้นะคะ การ Open of Business ยังตั้งเกี่ยวกับข้อคำถามธุรกิจที่อยู่ในตลาดที่กำลังเติบโต อาจจะเข้าถึงการตลาดในระดับประเทศที่กว้างขึ้นจากสถิติที่ว่าองค์การที่ส่งเสริมมีรายได้จากต่างประเทศ และสามารถเข้าถึงคู่ระดับข้ามชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนประการที่ 4 ก็คือเพิ่มความไว้วางใจจากชุมชนและสังคม ในการดำเนินธุรกิจการส่งเสริมการสร้างแบรนด์ขององค์กรในรูปแบบต่างๆ รวมถึงการพัฒนาภาพลักษณ์ให้ทันสมัยในระดับโลก องค์กรนะคะ เพื่อสนับสนุนพร้อมกันทั้งระบบทั้งภาคธุรกิจต้องให้คิดให้มากกว่าการส่งเสริมความหลากหลายในองค์กร แต่ส่งเสริมให้วัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมที่มีความแตกต่างเหล่านั้นสามารถอยู่ร่วมกันได้ เติบโตไปพร้อมกัน อย่างเป็นธรรมนะคะ เข้าถึงโอกาสได้อย่างเท่าเทียม และทุกคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร โดยจำเป็นต้องเปลี่ยนวัฒนธรรมวิธีคิดรวมถึงโครงสร้างขององค์กรอีกด้วย การส่งเสริมในองค์กรให้ควบคุมและมีประสิทธิภาพสูงสุดอาจใช้เวลานาน แต่สิ่งที่กล่าวมาข้างต้นน่าจะช่วยอธิบายได้ว่า องค์กรอาจจะไม่มีเวลาตั้งคำถามว่าควรทำเรื่องนี้อีกต่อไปหรือไม่ หรือควรตั้งคำถามที่ว่าเริ่มทำได้เมื่อไหร่เพื่อให้องค์กรยังสามารถแข่งขันกับศักยภาพและโอกาสที่เกี่ยวกับการส่งเสริมได้พร้อมกับความแสดงความตั้งใจจริงในการสร้างคุณค่าให้กับพนักงาน ซึ่งจะขยายสู่สังคมได้อย่างแท้จริงและยั่งยืนค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ